40 50 ได้บ่
เอาเบิด
เอาเบิด
ได้
โอ้ เอา ຊຸນວ່າຜົວທີ່ຢາກຮັກເຈົ້ານີ້ ບໍ່ມີເງິນບໍ່ມີຄຳ ເຈົ້າກໍເອົາໄດ້ບໍ່ ຄັນຖ້າຮັກເຈົ້າ?
ເອົາ.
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 ບໍ່ກ່ຽວກັບ
ເພາະວ່າທີ່ເຈົ້າຢາກເອົາຜົວ
ກ່ຽວແຕ່ຈິດໃຈ.
ໂອ້ ກໍຄືໃຫ້ດີທີ່ຈິດໃຈກໍ
ມັນຫຼາຍໂພດ.
ແຊບ.
ຄືແບບມັນໄງເດ້.
ເຮີ້ຍ ເປັນຕາແຊບ ອືດນ້ຳລາຍນຳ.
ແມ່ນຕົວລະກີຕະນະປົກເລີຍ.
ຢ່າງໃສ່ໜໍ່ໄມ້ນຳ ແຊບແບບນີ້ ແຊບອີ່ຫຼີບາດນີ້. ໜ້າກິນຫຼາຍບາດນີ້. ມາ ມາທຸກຄົນ ມາກິນສົ້ມຕຳນຳສາວໆ ຕຳຂະໜົມຈີນ.
ນັ້ນແຫຼະເຈ້
ທຸນນອນລົງ ນ້ຳພິດສົມເພັດເຈະຕຶງຢູ່ໃນບ້ານກະ
ທຸນ. 40 50 ໄດ້ບໍ່?
ເອົາເບິດ.
ເອົາເບິດ.
ໄດ້.
ໂອ້ ເອົາ ຊຸນວ່າຜົວທີ່ຢາກຮັກເຈົ້ານີ້ ບໍ່ມີເงิນບໍ່ມີຄຳ ເຈົ້າກໍເອົາໄດ້ບໍ່ ຄັນຖ້າຮັກເຈົ້າ?
ເອົາ.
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 ບໍ່ກ່ຽວກັບ
ເພາະວ່າທີ່ເຈົ້າຢາກເອົາຜົວ
ກ່ຽວແຕ່ຈິດໃຈ.
ໂອ້ ກໍຄືໃຫ້ດີທີ່ຈິດໃຈກໍພໍ.
ແມ່ນ.
ອາດຈະເອົາຜົວຄົນເຖົ້ານີ້ເຮັດວຽກບໍ່ໄດ້ເດ້ ເຈົ້າຊິເຮັດຜູ້ດຽວບໍ່?
ເຮັດວຽກບໍ່ໄດ້ກໍນອນ.
ນອນ. ມີແຕ່ເຈົ້າເຮັດໃຫ້ຜູ້ດຽວ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຄ່າດອງເທົ່າໃດເຈົ້າຊິເອົາ? ຄັນຊຸດວ່າຄັນເຈົ້າເອົາຜູ້ບ່າວເຖົ້ານີ້ ຄ່າດອງເທົ່າໃດ?
ເທົ່າໃດກໍໄດ້ນະ.
ເທົ່າໃດກໍໄດ້.
ເອົາ ຄັນຜູ້ບ່າວໜຸ່ມນີ້ເທົ່າໃດເຈົ້າຊິເອົາຄ່າດອງ?
50,000 ກໍພໍ.
50,000.
ປັດ
ໂອ້ຍ ຊື້ເກີບບໍ່ໄດ້ແລ້ວ 50,000.
ຄັກໆໆໆ.
50,000 ກໍຄື 50 ລ້ານເນາະ.
ໂອ້
ແມ່ນເລີຍເດ້ 50 ລ້ານ ຄັນເອົາຜູ້ບ່າວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຄົນຈັບເດັກນ້ອຍ ເມຍຄົນຈັບເດັກນ້ອຍ.
ຄັນເອົາຜູ້ຍິງ ໂອ້ຍ ເອົາຜູ້ຍິງອີກ <laughs> ຄັນເອົາຜູ້ເຖົ້າກໍແລ້ວແຕ່ເນາະ ເທົ່າໃດກໍໄດ້. ຄັນເອົາໄວໜຸ່ມ ຄ່າດອງ 50 ລ້ານ ແຕ່ງເມືອເລີຍ.
ໂອ້ ເມືອເລີຍ.
ແຕ່ງເມືອເລີຍ.
ຢູ່ນຳຜົວເລີຍ.
ຢູ່ນຳຜົວເລີຍເນາະ.
ໂອ້
ໂອ້ ຄັກອີ່ຫຼີ.
ຄັກອີ່ຫຼີເນາະ 50 ລ້ານແຕ່ງເມືອໄດ້ທຸກຄົນເລີຍ. ຄຳບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີຄຳ.
ໝູເດ້?
ບໍ່ມີ.
ຊື້ເອົານະ.
ຊື້ເອົາ.
ໂອ້
ຊື້ເອົາໝູກໍຄືເງິນ ກໍຄືເງິນ 50 ລ້ານນັ້ນແຫຼະ.
ເອີ.
ໂອ້ ທຸກຄົນເລີຍ. ຄວາຍເດ້ ບໍ່ມີ?
ບໍ່ມີກໍຢ່ານະ ຄວາຍ.
ໄກ່ເດ້?
ມີແຕ່ໄກ່.
ມີແຕ່ໄກ່ ໝູ.
ໝູ.
ງານແຕ່ງຢູ່ກໍກິນປານິນ.
ແບ້. ການສຳຄັນທີ່ສຸດຕ້ອງຊື້ປານິນ.
ແມ່ນບໍ່? ເຂົາກິນປານິນເນາະ.
ອ້າວ ແຕ່ງ ກໍເຫັນຫຼາຍໆເດ້ ເຂົາຊື້ປານິນເດ້ ເວລາເຮັດງານແຕ່ງງານນີ້.
ງານແຕ່ງຈະໄປກິນປານິນກໍໄດ້. ລາວອາຍຸຈັກປີ? ຈັກປີລະ ລືມລະ.
16.
16 16 ປີ. ຮັບ 80 ໄດ້ບໍ່? 80 ປີກໍໄດ້ບໍ່? ຜົວນະ
ໄດ້.
ໄດ້ເນາະ. ມາເດີ ແຖວນີ້ກໍ 14 15 16 ກໍຈະແຕ່ງງານ ຖ້າເກີນ 20
ເຮືອນ
ກໍຄືບໍ່
ຮຽນຢູ່ ມ.ໃດຄັບ? ອີຊິຖາມເຈົ້າຮຽນຢູ່ຫ້ອງໃດ?
ເດ້
<laughs>
สาวสวยน่ารักครับโอ้ยขอบคุณหลายๆ
น้องอายุเท่าไหร่น้อง 16 ปีเด้อครับ แต่ใหญ่สูงกว่าผม
แม่น
อืม
พอๆกัน
งี้
เตี้ยเลยผมนี่
โอ้เอาแล้วบาดนี้
น้องสูงสูงทุกคนเลย
สูง สูง
เมตร 75
บ่พอเฮ้ยพอๆกันนั่นนะอีเหลือยืนมึงดูยืนมึงดู เท่ากันนะเฮาเบิ่งนะ
สูงแล้วสูงแล้ว
ลาวสูงบ่
ลาวสูง
โอ้
สาเบ็ด
ซื้อเอาจ้า
ซื้อเอาบ่โอ้หับตอนเป็นยังดีเลยเนาะมื้อนี้เนาะ เวลาแขกมาเยี่ยมมายามตอนแบบนี้ตลอดเลยบ่น้อง
แม่
สุดยอดเนาะสาวลาวหมู่บ้านเจ้า โอ้ผู้สาวบ่ย่างบ่
เมียเด้อเมียเข้าเด้อ
อืมเนี่ย
ผู้สาวมือซองเนาะ
อืมไม่ชอบ
ผู้สาวตะกี้เราก็เป็นผู้สาวเลย
เออผู้สาวตะกี้เดี๋ยว้นี้เอาบ่ได้แล้วว่าซั่น
โอ
ตัวนี้ทัวเข้าให้
ผัว
พวกเขา
เด้อ
เขาให้
หายแล้ว
โอ้แช่แล้วก็ต้ม โอ้ยฝีมือทั้งนั้น มาเด้อทุกคนมาชิมเด้อ แม่นหยังอันน่ะ แม่นหยังบ่าวบุญตา ก็ถามว่าแม่นหยังบ่าวบุญตา
ไม่ยังบัด
ก็ถามเจ้า
ถามยังนะจ้า
อันน่ะฮักละเด้อถามว่าแม่นหยังอ้ายบุญตาว่า
ยังหักเลยเด้อ
จักชื่อเขาฉัน
หักเลยเด้อคือเบิ่นเลยเด้ออยู่
อืม ข้อยมักเจ้าหลายจ้าแปลว่าข้อยคือตะเบินมอยทัก
น่าฮักมากสอบหลายโอ้ย อันนี้ก็โสด
ชายคนนี
อันนี้ก็โสดโอ้ยหลายแท้
้ อยากเป็นคนดีของ
สู้เด้อ
นี่ก็โสด
เธอ
ผู้ใดเนาะอันนี้ก็โสด
โสดโสด หาแฟนให้ได้จ้า
งามบ่
หยอกหยอกด่วนหยอก
โสดโสดจีบได้จีบได้
อืม
อืม
โสดเด้อผู้สาวโสดแต่ผู้บ่าวบ่คือสิโสด
อืม
ไอ้ตอนนี้โสดอยู่แล้วจ้า
โสดบ่โอ้นี่โสด
โอ้ผู้สาวลาวเนี่ยวันจ้าทั้งคนผู้สาวเนาะ
ใช่ โอ้กะมูร
ผู้สาวเลี้ยงงัวจ้า
เลี้ยงงัว
อืม
โอ้หมู่บ้านเจ้าผู้สาวเลี้ยงหิวข้าวหิวน้ำเนี่ยตอนนี้บ่าย2 โมงแล้วทุกคนเลย
เอ้ย
ยังมักเลย กำเนี่ยดอย
มันจะดีนะ
เนากะตะยะตะยะตะแม่จะดับ
ว้า
เลือกแล้วตะเลย
คือลายแท้คอมเมนต์นี่
ดีดีครับ
ช่วย
สบายดีโดยสบายดีทักทาย
อ่านแล้วไหม
อ่านเป็น
อ่านแล้วไหมคอมเมนต์นะ
ตรัง
อ่านตารางเลยตารางอ่านเลย
ตาราง
ตารางก็คือบ่ฮู้
อุ้ย งั้นให้เด็กถามคุณพ่อคุณแม่สิ
โอ้สดคักอะไรทุกคน
สินสอดเท่าไรครับ
อะไรเด้อคันบุยอายุเลยเด้อ
ไม่เกิน 5 วันไปขอเลยมาตองไว้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่
เอ็ดเด้อกี่ตะโพยกี่ตะบนสติ
ตัวเลยเจอกี่ชาเอ็ดเลย
เราชิดนั่น
สาวสัวบ้านป่าครับ
เอาช้ำอายุเจ้าเลย
รับแนวเรียน ครับ
เอ๊ะ
คุณกรณ์ชอบคน
ขอรบกวนบอกครับว่าเสียงเบามากเลยแก้ไขด้วยครับ
คนไหนครับบอกหน่อยแมนครับ
ปีบ่
บอกเลยบอกเลยมาคนไหนครับ
ผมติดตามได้นะครับขอบคุณครับเดี๋ยวแก้ไขเสียงก็ด้วยครับ
สนั่นจะเอาไปเป็นลูก
น้ำตาลนี่มีชื่อบ่ภาษา
ลูก
เฮ็ดตาไว้เด้อ
รุทำ
ตาลคือกัน
นี่สิได้กินแล้วทุกคนเลย
ตกปีเนาะ
เอ้ยจอดมา
ได้กินแล้ว
ทางนี้แจ้งเนี่ย
นะแจงนะฮันนี่แหละแจงว่ามั่ว
บ่คัก
แล้วมันเป็นเพราะหยังคือว่าบ่ได้แดดเนาะ
พาผมไปเที่ยวตอนไหนเดี๋ยวผมติดต่อ
ทักทายโดยทักทายอันน่ะเอาเบิดช่องโลด
นะครับไม่เกิน 3 เดือนนี้อ๋อครับผม
พี่ฝูแม่นครับ เอาคนใดก็เสียได้เอาบ่เลย เนี่ย คนนี้ก็โสด
พอแล้ว มันฮุก
คนนี้ก็โสด
แล้ว
เอาบ่โลด
ต้องเอาผู้หนึ่งเด้อ
บ่เขาอยากได้สองเขาบอกเสียดายเด้ เอาเอื้อยเสียดายน้องเขาบอก
เอาน้องสิได้เอื้อย
แม่น
อย่าติดเขาตัวเรา
ตามข้างในได้พูดกระตา ได้ ให้บ่ได้ได้
อย่างเอกทางนั้นอ่ะ
เฮ็ดภาษา
เขา
ได้
ได้ซอเซ็กแล้วแหละบ่
แล้วแล้วบ่นิ่มบ่
สุกเลยเนาะ
มันนิ่มหรือมันแข็งตอนนี้
โอ
นิ่มแล้ว
้
นิ่มแล้ว
คักคักคักทุกคนเลย้สุกแล้วตอนนี้สาวลาวสิตามขอบคุณบรรยากาศยามเที่ยงทุกคน
โอ
เดี๋ยวก็พา เส้นมาเลย
มาเลย
<laughs> จาน
ไป
เส้นข้าวปุ้นวันอะไรเขาเจ้าวันอะไร
ก่อนไปถ่ายอาริว
ทุกปุ่นไปยัง
อีก
ข้าวปุ้นคือกัน
5 ชั่วโมงค่อย ไปกรุงเทพโอ้ได้จังหน่อยก่อน
สูตรสาว มื้อนี้ผู้ใดผสมเกลือผสมมะเขือนะ
สาวเซอ
สาวเชอะคนงาม
สาวเซอร์โอ้ ก็คือต้มข้าวปุ้นก็คือสาวเบียดล้างข้าวปุ้นสาวแซกทุกคนโอ้สุดยอดเลยทุกคนเลย
ตัวจกอาบังแก
ติดต่อให้นำ
จ้าจ้าอางาน
จักคนแน่เด้อ พี่ปู <laughs> มาเอาได้มาเอาได้มาเอาได้ทุกคนมาคนใดเนาะมาเอาได้
แซ่บดูบ่
มาเอาได้เด้อ
เอาได้
ใส่มะเขือนำ
เอาได้
ตอนนี้
เอาได้
ดิฉันนอนแข่งกับแมว ที่บ้านโอ้ ต่อสู้หน่อย
โอ้
เป็นอะไร
อันน่ะต่อสู้
โอ้ อย่าไปเช็ดตาได้มาเช็ดถึงมือเลย
นอนแข่งโอ้ ขนมโจรบ่แม่นขนมจีนครับ
แซ่บหรือบ่ได้แซ่บโอ้ยบัดนี้เดี๋ยว
ขนม ขนมโจรเพิ่นว่าแห้งใส่
มีอะไรเก๋
ไหมครับแม่นครับมันแห้งครับ
เฮ้ย ธรรมดาเด้อทุกคนเลย
โอ้เป็นแต่แซ่บขนาดบัดนี้
แซ่บหลายแซ่บหลาย
เป็นตา
ว้าว
แซ่บ
เป็นตาแอมลึก
กินได้
ยกปูหน่อย
โอ้
อิหยังอีก
ชิมแล้วไปยิ้มผู้เดียวคือถือว่าแซ่บเลย
โอ้
ใส่น้ำใส่น้ำ
สูตรเติมน้ำ
โอ้ใช้น้ำบ่
สูตรเติมน้ำ
ชุดนี้ต้องได้ใช้น้ำนำ
แค่บ่ใส่น้ำเป็นหยังน้อง
มันบ่แซ่บ
มันบ่แซ่บ
มันตัวตะบะยอตรังนอนก๋วยเตี๋ยว
ใส่น้ำแล้วแซ่บ อร่อยมาก
ชุดบักเลย
สุมากเลยฮะ ได้บ่สุมากเลย
โอ้เพลย์ใหญ่ๆมากเลย
เอาให้
เฮ็ดใส่ไปนู่นใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายๆ
โอ้ยเป็นตาแซ่บครับ
เฮ็ดเอา ลงไป โอ้หลายแท้บัดนี้
แอมลึก
แม่แบบนั้นนะ
และน้ำตาลนะเด้อลูก
มาบอกไปสักตัวนะ
เด็กทน
แต่เตียวน่ะมันไงแต่
เปลี่ยนใหม่กันเลย
โอ้มืออาชีพขนาดเบิ่งนี่ แบบต่ำอยู่ในหานเลยนะ
เปิดงานได้เลยนะ
สาวเสอะอยู่ไสสักเจ้ายาวๆตอนนั้นนะ อันนี้มันน้อยโพดเจ้าตำ มันเมื่อยหลายเด้น้องเอ้ย
เฮ็ด
อย่าละแซ่บ
มันสิบ่เหลือบ่เหลือคกบ่
เลือกเลย
เรือกับโคเลโคเลใช่
ทอกใช้หันทอกใช้ชามเลย
แม่นง่ายกว่า
ตำใช้ชามเลย
ทอกเลย
จากก็หุยเนิ่มไง
พอดีเหรอ
พอดีป่ะ ตาเด้
เดาะไว้ล่ะ เดาะ
นี่กีตาร์อยากกินเหรอ
ดาฮะ
ตะเบี้ย
ตาเบีย
เบิ้ลได้นะ
โอเคเบรน
เออ
มึงเสือเตยก็จบไหนยะ
โอ้
ช่วยนะมึงตะไงแต่แม่
ไหว
ไม่ตรวจเหรอตอนแม่เราถ่ายคลิปเลยแบบว่าป้าแบบอัน
เอ้ย
สร้างคอนเทนต์เจ้าๆ
ก็มาละ ไหนอยู่กับนั่งมากับกับครบทางละโย
อืม
โอ้ย คักเลย เร่งแล้วแน่
อืม
โอ้ย
มันหลายโพด
เสียของ
ช่วยเนิ่มแต่แม่
แซ่บ
อืม
คือแบบมึงตะไงดิ
เฮ้ยเป็นแต่แซ่บอืดน้ำลายนำ
ไม่ตรวจเรากีตาร์นปกเลยเหรอ เนี่ย เด้
ตาแม่ยอจะได้
อยากอันไหนก็แต่
เอาเหรอ
ถ่ายกับกี่ไหนเหมือนป่าไหน
เลย
คัก
โชว์กำเลย
เนี่ย
ผลออกเอาไว้เอาไว้อันนั้นพระชิถือ
อันแจกเลย
อ้าวลูกอะไรกันเนี่ยงามหรือบ่งาม
งามแล้ว
เอา
งามส่ำคน
งามสำคน
ตอนนี้อากาศร้อนทุกคนเลยสาวเสอะแก่ส่งแก่เสื้อละพี่น้อง
แม่น
<laughs> สิตามขอบคุณพี่น้องเพิ่นว่าคัน
สู้อย่างเดียว
ฮ้อนแห้ง
นุ่งเสื้อ
ช่วยน้ำก็ไปช่วยน้ำ
แขนยาวมันก็ สิยากตามขปุนทุกคนเพิ่นก็เลยสิมาแก่
เนาะ มันสิบ่แซ่บบ่
แซ่บหรือบ่แซ่บซีมือข่อย
แม่น
แซ่บ
แซ่บนะ
เอาสูตรเด็ดๆมาเลยจ้า
คอยว่าอยู่ขอเพียงเจ้ายิ้มจะหันกระแซบแล้วโอ้ไปตะกินแถวบ้านนี่
ว้าว จะใส่มักถั่วบ่น้อง
โอ้
แม่น
แต่บ่มีมักแตงเนาะสิได้บ่มีมักแตงมื้อนี้เนาะ
เด้ใส่หน่อไม้น่ะบ่เคยใช้บ่
เฮ็ดชุดน้ำเฮาเอาน้ำล้างลงอีก
โอ้ยใส่หน่อไม้แซ่บเด้
<laughs>
ไม่ใช่บ่ให้ใส่
อ
โอ้ โอ้ยสุดยอดสุดยอดทุกคนเลย
แซ่บเลย
ได้
แซ่บมากเลย
เราจะได้สาเวตจะกินแห้งบ่
เนี่ย ยากเนาะ
อยากเลยเนาะ ฝีมือสาวเสิร์ฟมันธรรมดาทุกคนเลย สุดยอดเลยทุกคน
แซ่บแน่นอน
แซ่บแน่นอนกินแล้วติดใจเพิ่นว่าเมื่อบ่ได้กลับเมืองนอกมื้อนี้
ซิมซิมซิม
ซิม
แซ่บหรือบ่แซ่บ
เจ้าซิมไปเสื้อซิ
เอา เจ้าซิ
เจ้า
มือเจ้า
มก่อนเนาะ
ชิมกันแล้วแหละเจ้าว่าแซ่บแล้วค่อยแซ่บน้ำรส
แม่น
ใส่น้ำตาล
แซ่บ คันบ่แซ่บใส่จากใส่หยังก็ใส่อีก
ชิมเลย
ฮะ
จิ้ม
ซิม
จิ้ม จิ้มหรือซิม
จิ้ม
นิดเดียวบ่พูดดอก แซ่บ
สุดยอด
ชิม
แซ่บ
ซิม จัดไปเลย
แอมหรือ จัดไปเลย
<laughs> อี
จัดยังไปเลยนะ
คอยชิมต้องชิมแล้วเอาจองมา
ซิม
เอาได้ทุกคน
ชิมใส่จองเอาหลายๆ
นี่
เอานี่
<laughs> โอ้มีอีหลีว่าจองนะ
จัดไปเลยเด้ออาย
ผมมี
ได้อยู่
เบิ่ง
เอา
ได้อยู่
ทีมงานเฮา3คนมีแต่ซีมกับซีมแล้วบัดนี้
ชิมหลายๆจังอิ่ม
ซีมแล้วจะน้อยเมื่อบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยติดใจสาวเซอ
ชิมน้อยแล้วบ่อิ่มชิมหลายๆเอา
อืม
แอมลึก
เป็นจะได้จาน
ครับเอา
นั่นแล้ว
สุดยอดผ่านอยู่บ่
เอาเติ้งเหรอ
ผ่านเลยเนาะ
แซ่บ
เอ็มมาเต็ม
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
พอดีแล้วพอดีแล้ว
แซ่บแซ่บ
แอมลึกแอมลึกอร่อยมาก
ยกโปให้บ่เคยกินแบบนี้จักเทื่อ
บ่
อืม
เว้าอีดีบ่นี่ เคยอยู่แล้ววะ
คำมันเผ็ดแล้วก็ใส่เอ็กซ์ปูน
บ่เคยกินจักเทื่อนะ
พอดีมาไหน
ตำข้าวปุ้นนะเคยกินแต่ว่าบ่เคยกินละตำนะ
โอ
หากชิมมื้อนี้แหละ
้
อยู่ใช้เสกไปนะ
เอาผัก
เอาผัก
อ้าวเอาพักอยู่ใช่
ผักหยัง
ตั้งตัวตะบะกู
เอาคือบ่บอกเอาผัก
ได้ของใคร
เอาแล้ว
ไปปิดบัตร
ได้เลย
โอ้ย แจ็คแนวได้ยังไงก็ไปเอาผักมันก็ตั้งบ่บอก
ทาเขาอีก
อืม
อุ้ย อย่างใส่น้ำไม้น้ำแซ่บแบบนี้ แซ่บอีหลีบาดนี้
เรื่องเขานะ
จะคนอื่น
ไปมาแน่เชอะ
ฮะจะคนไปจะคน
58
100 ปลาย
อ๋อเลย
มาเท่าไหร่
116
โอ้
เอาแต่งงานอ๋อเด้อ
50,000 50,000 กว่า
แม่จะเตะแต่งงานป่ะ
คือคักเลยผ่านเลย
กระดอยเนี่ยกระดอยอันเนี่ยอันเนี่ย
มันเป็นผ่านเลย เป็นไลฟ์สดดูไลฟ์สดตลอด หลักมือหลักมือ มันจะดูประมาณ 2 เพชร
ป้าติดเขาเจ้า โอ้ย
เยอะ
เอา
โดน
น้ำ ผัก
บัว ผัก
โอ้ยเป็นตะกินแถวบ้านนี่น่ากินน่ากินคนเฮ็ดก็เลย
ยืนอยู่พุ่นนะสามคนเฮ็ดหน้าปกนี่
เก็บไปช่วยอยู่เอ็ดวัด
บัตร
ไปยืนนี่เขาจะถ่ายรูป
ว้า ตัวตัดบัตรนะ น่ะ
ยับยับยับ
น่าตัวมันนี่
เบิ่งก่อนเฮ็ดหน้าปกก่อน
อาจจะดังข่าว ประดังข่าวเลยอะไร
มาบ่มานำบ่
อย่าด่า
เออ
เดี๋ยว
โอ้ย
หนึ่งสองสาม
1 2 3แคบ แซ่บบัดนี้
ป้าไปโดนมันสิบ่แซ่บ
น่ากินหลายบัดมามาทุกคน มากินส้มตำน้ำ
เอามาเด้ อ
เช้าๆตำขนมจีนตำข้าวปุ้น
เจ้า
ผู้ใดเนาะตำเป็นตาแซ่บ
เสือ
เดี๋ยวคุณจะ
สาวเสือ สีมือสาวเสือ
เครื่องก่อนเด้อ
จะให้ได้ตะกายเกิดสันบ่อยู่พอจะได้
ฮะ ต่อไปเนาะ
สุปันจะ โอ้ยห่างกี่
เอาเลยโทรศัพท์เฮาอยู่นี่เนาะ
กินไหม
มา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 
มามามากินน้ำกัน
ขึ้นเลยนะ
ขึ้นเลย
ติดห้อง ร่างเตียวหรือ
โอ้ยชงอันนี้ก็ลึกกว่าคาด
แปลว่าจังไหน มาเด้อทุกคนมาเด้อ
เออหน่อยเดี๋ยว
ควัก
นั่งนี่บ่ง่ายได้ดึงได้หยังเพิ่
แล้วเลย
เรียบร้อย
นนี่ได้
เออหมอเจงทักนี่
กิน
เอามาบริดยอตะ
คือมันอยากงานมันมา
เหลา
แก
เยอะเยอะกูเนี่ย
มาในนาง
มามาทุกคน
แน่นอนเขา
มากินส้มตำ
นั่งกับห้องกันเนี่ย ของปูแล้วแน่โลก้อย
โอ้โหแห้งมาก
เอาห้ามเตะ เขาจะภาพเนาะ
ไหนถ่ายอย่างเงี้ยปรับเลยเอามันตกเนี่ยเหรอ
เอาไป
เอาจังไหนเนี่ย
จานเลยเจ๊จานเลย
แล้วก็ถ่ายล่ะ
เขาจะบ่ เขานาบ่
เบิ่งคลิปมันสวยๆเอาจังไหน หาทางนี้ช่วยหาสำคัญ
ปาดเดี๋ยว มาเข้า
อย่าน่าเอิดเลยอ่ะ
เอา ตอนนี้อาหารมาแล้วพี่น้องเอ้ย
กู
ความ
มื้อ
ก็ได้
กิน
นี้มีสาวลาวฮับตอนเป็นอย่างดีพี่น้องโอ้ยบัดนี้ล่ะพี่น้องมาเยี่ยมมายามสาวลาวเผ่ามังกรหมู่บ้านนี้พี่น้องมีแต่คนตาฮักหน้าแพงเด้อทุกคนเลย
มาเด้อ
แม่น
ตอนฮับเป็นอย่างดีสาวเซ็กเอฟซีกินข้าวนำกันนี่เด้อ
มาเด้อ FC กินข้าว
สาวเซอร์
มาเด้อ FC กินข้าวจะเมี่ยง
จะโดยเด้อ จะเมี่ยง
จาเมี่ยง สาวอาเบด
มาเด้อ FC กินข้าวนำกัน
อาหารอย่างน้อมื้อนี้
กินตำข้าวปุ้น
ตำข้าวปุ้น
ตำข้าวปุ้นเนาะโอ
ปิ้ง้ไก่
ปิ้งไก่
มาเด้อจ้า
ขนมจีน
มีข้าวปุ้นหน่อไม้ปิ้งไก่ทุกคนครบสดมื้อนี้พี่น้องอาหารแซ่บๆทุกคนเลย
มาทุกคนอันนี้
มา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 
เขาให้ได้ทุกคน ไงคำใหญ่ๆมัมก็ให้
เอาเนี่ยไปที่จ้า
ก็เลย
ยังไงก็ไรไป
เฮ็ดจานเลยเลยมันคือ
จ้าเลย
โอ้ยแซ่บทุกคนเลย
กินอะไรนี่นะ
มามามา
มันบ่คือ
ยอดพี่น้อง
แนวอื่นได้ตัวนี้เลย
เป็นไงเด้อ
มันต้องโอ้ย
มันต้องเอามือบ่
น่าได้บวงให้ค่ะ
เราเอามือกินบ่
เดือดบวงไปไหนมากระบวงมา
แซ่บลึก
แอมลึก
แอมหลาย
เอาไอ้มาเหรอ ไอ้ยะฮะ
อุ้ย
Ajak mencah. ไอ้แต่งงานเอากี่เด้อ เจ๊แต่งงานปะ
กินข้าวเที่ยงบ่น้อง
แม่
มันละ
เที่ยวข้าวเนาะ กินข้าวเที่ยง
เลยคำใหญ่ๆเลย
เอาใหญ่ๆเลยเบิ่งดูเฮ็ดดูเฮ็ดดูเฮ็ดดู
เอาใหญ่ๆเลย
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บทุกคนเลย
ครับบ่
มาเด้อมาเด้อกินด้วยกันเด้อ มีที่สาวสวยประจำหมู่บ้านทุกคนเลย
มาทุกคน
กูจะกะ
ของแท้
ไอ้มักยาว
นี่
จัดให้เลย แต่ของไอ้มันสั้นเลยเนาะ
แกะให้แน่
อย่าตั้งไว้เลย นั่งนะ จิบตั้งกองไว้เลย
เดี๋ยว
ไว้จะเฮ็ดอย่างเราจะแคปโพสลงเพจลิ้นเฮา
นี่นะ
พอแล้วคลิปนะ
พอแล้ว
พอแล้วนะก่อน ปิดแล้วจะได้ฮุบเฟซเอาลงเฟซ
ขอบใจหลายๆ คนบ่บังกล้องบ่มา
เจ้าก็เลี้ยวหน้าไปทางนั้น
ไอ้จ้าเบะตะกอดกู
ปิดกล้องปิดกล้องกล้องจังเป็นกล้องจัง
ด้วยเจ็
นั่นแหละเจ๊
ทุนนอนลง มันปิดสมเพชรเจ๊ตึงยังในบ้านกัน
เออทุน มา FC โอนพระ
นางมึงเละโอน
แล้วไปพระเต็มก็มาก็โอนกินมันก็แงะซา
นี่มันเจิงล่ะ
ก็เขาอมพลูอ่ะ
เอาลวดก็เลยเนี่ยเจิงมากระเตียวเบา
ใช้มือนั่นว่าบ่เคยเห็นเงินบาทชื่อแล้วบ้างเก็บไว้
เอาไว้
เอาไว้ เอาไว้อีหลีบ่
ไอ้ลี่
ให้ผู้บ่าวแล้ว
รับหน้าเบิ่งเด้อคันจะไปเฮือน จอบเบิ่ง <laughs> บ่เคยเห็นเงินบาทแล้วบ่
จะให้เท่าใด
100
โอ้100 2.5 ล้านเลยเด้อ
มาเด้อทุกคนมาเด้อกินส้มตำ แซ่บหลาย ตำข้าวปุ้น
ผักเตียงไปใส่เด้อ จ้าเด้อเอาแอนเด้อ
กันเนี่ยแม่งไปจูเนี่ย
จ้าอย่า
บอกแล้วให้ใส่หมกเพชรชำอายุเจ้าข่อยว่านะ
หน้าแดงเลย เผ็ด
แล้วมันจะรับจ้า ไหนกว่าเรียวแล้วดาว
เจาะไป
อันนั้นเตะจาเตียวนี่ กูแต่กรุงเทพ มันไปจาเตียว
แอมบ่
เคยจ้าเบกโมร ใช่
บักชากแรงมัน
ไม่ดักจากกโมร
กูจ้าเมียงตาตอร์นับทาง
กินผู้เช้า บ่เคย
บ่เคย โอ้ เคยแต่เมื่อคืนนี้แหละ
บ่เคย
น่าอะไรล่ะ
เยอะ เยอะ
สามมาแต่สารวัตรผม
เดี๋ยวเอาพูด
ยังก็ได้เบียร์ยาเล็บ
นั่นตา
ตันเติกในสบาย
ทาง
หยุด
หยุดนะเอ็น
กินข้าว
จ้าไปไหนไปเลยไปเลย
บ่
จ้าเนี่ยไป
เอาเลยเลย
อีอ๋อนัง
มาได้จานละฮัตเตียวเลย จานเยอะเลยจ้ะ
ชะอวน
วันเด้อ
ตะบุน
ว่องขปุ่น
กูจาค่ะเต็มเทียฮัตเตียว
เออเรียกกู
กูจาเมียงมาตะบนฮัตเตียวตานับได้
จ้า เอา
แซ่บแต่เป็นยัง
แอมลึก
โอ้ยน้องเฮ็ดหลายโพดมื้อนี้อ้ายกินจนเต็มท้อง จะได้กาขอขอบใจด้วยน้องเด้อที่ย่อพวกเขาสู่อ้ายกินเด้อ
แม่นขอบใจได้หลาย
มื้อนี้มาเยี่ยมมายามน้องกับบ่มีหยังละของผากของต้อนให้น้องก็ซ้ำนี่ละ น้องอีกรับตอนอ้ายจะได้อ้ายขอกลับกันเด้อน้องเด้อ
เด้อ
จะได้กา
มาหาสาว
จุไว้เท่านี้ก่อนพี่น้องคลิปนี้
ครับตอนเป็นอย่างดีแล้วนี่มาเพื่อมาชาติอันนี้เป็น ประเพณีของชนเผ่ามากองนะ
ไปพุ่นกินป้า มาพี่กินตำข้าวปุ้น
บ่ซาวเซ็กซาวเซอะ
แซ่บแล้ว
คันมาหมู่บ้านเจ้านี่คันบ่กินข้าวบ่ได้บ่ มาเฮือมาซาน ต้องกินบ่ต้องจ้ำก่อนเนาะ
อื
เป็นตามประเพณีฮี12ของ14ชุมพรมังกรทุกคนเลยจะได้อายขอกลับกันด้วยน้องเด้อคลิปนี้ขอจบไว้ที่นี้ก่อนพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าบ้านสวนน้องบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มันหมาน